เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะ แม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้า ตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้าแต่ตอนนี้กูเข้าใจเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเป็นเด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกให้ว่าเอาไว้คนที่มันอิจฉาก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆคราที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณระลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่แหงนมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆหนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์ว่าขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพียงที่เอาไว้เล่นในคลับแต่เพียงกูทำเพื่อขายโฟและขายวิธีคิดและมันร้ายกว่าที่คิดจะชิดซ้ายไปสักนิดเพราะมันคล้ายๆจะมีพิษเป็นอันตรายต่อชีวิตคิดสักนิดจะอิจฉาที่มองบนท้องฟ้าดำร้องและมองหาจนจะฟื้นบินระวังจะติดตาไปไกลแต่ท้องมาตอนยืนไปสองขาอยู่ที่พื้นดินเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า อย่าทำแต่เพลงที่เอาไว้หลอกแต่พวกเด็กๆเพราะแม่งว่าเด็กคนไหนก็ตามวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องมีวันโตและความจริงคือความจริงที่มึงไม่มีวันโฟล์ฟังที่กูเตือนไว้มันไม่สำคัญที่เครื่องประดับหรือรถที่ขับหรือว่ามึงเพื่อนใครใจเย็นๆค่อยๆเคลื่อนไประวังสะเทือนใจแต่ขอไว้อย่างได้โปรดอย่าเอามือสกปรกและความเข้าใจผิดๆของมึงและเพื่อนออกมาเปื้อนไหมนี่คือฮิปฮอปแบบดั้งเดิมไม่ต้องไปรอใครที่ไหนก็คอยมาจูงเดินบังเอิญว่าเพลงกูทำมึงคลั่งจนต้องฟังเพิ่มแต่ขอช่วยกันและนาอย่าคาดหวังอะไรอะไรให้มันสูงเกินถึงแม้ต้องโดดเดี่ยวทุกคืนต้องเดียวได้เพื่อเพียงแค่มองหาความพ่ายแพ้เพียงกูแค่คนเดียวก็เจ็บได้ทุกรายทุกคำที่มึงคายมันจะง่ายแท้เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า I never ever wanna be famous, famous. So shut the fuck up and don't be jealous, jealous. I never ever wanna be famous, famous. So shut the fuck up and don't be jealous, jealous. เพียงเดียวได้และมองหาความพ่ายแพ้ จนวันตายมองหาความพ่ายแพ้ ให้ทำเพลงเพื่อเอาชนะทุกคนในประเทศนี้และมันจะง่ายแท้แล้วในความพ่ายแพ้เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแง นมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉาแงนมองบนท้องฟ้า